เราจะมาเป็นชาวนา ทางเอกจ้า
ปิกาปิกาจู ปิกาจูปิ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 กาปิกาจู
เย้ถึงแล้วนะคะ
สวัสดีเพื่อนๆมาพบกับช่อง Little Ellie Family นะคะ วันนี้เราจะมาเป็นชาวนา
รับบทเป็นชาวนาน้อยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มป้าจี๊ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ ฐานแรกของเรานะคะ ก็จะเป็นการซ้อมขี่ควายหรือว่าขี่ควายจริงๆ เราต้องตั้งชื่อควายล่วงหน้าเลยดีไหมอะ
พี่ดำ
พี่ดำดัมมี่ได้ไหมจะได้มีอินเตอร์
อ้ำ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 
พี่อัมอัม
ยานาตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เป็นครั้งแรก
เหมือนกันเลยร้อนร้อนร้อน
ทองเอกจ๋า
ทางเอกจ้า
ไหนพี่สุเอาของรางวัล ได้ไหม
ไม่กลัวแต่ว่า
ไม่ได้เนาะ
กลัวตกกลัวตก
ได้เลยนะครับ
มีควายทั้งหมด 2 ตัวนะคะ มีลูกทองเอกกับคุณแม่จำปา ไปฐานไส้เดือนเราไปจับไส้เดือนกันสิ
ครับเอากี่ตัวบอกพี่สตาฟได้เลยนะเอามีชั้น3ยังไม่ได้ใช่ไหมครับ นี่นะครับลองแตะลองสัมผัสได้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปล้างมือนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเปื้อน
น้องเอาไว้พรวนดินลูกเปล่า ถ้าเราไม่มีไส้เดือน มันมีจับให้ลูกดูสิ ดินมันก็จะแข็งไงคะ
bye bye ไหนดูซิของรางวัลหมดหรือยังหมดแล้วเนาะไม่มีของรางวัลแล้วเนาะ bye bye เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมต่อไปแล้วนะครับคืนพี่ staff ได้เลยครับคืนพี่ staff ได้เลยนะครับ bye bye ไม่มีแล้วเนาะ ถ้าเรียบร้อย
ชอบไหม
มันจะ
ชอบใช่ไหม ตอนแรกไม่กล้าจับคิดว่าแบบมันจะกัด สรุป
ตบมือ5 ครั้ง1 2 3 4 5ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที ตบให้ดีกว่าเดิม เด็กๆจ๋าฐานกิจกรรมนี้ค่ะฐานกิจกรรมที่2แล้วนะคะวันนี้นะคะอากาศร้อนอบอ้าวทีเดียวเอาใจค่ะเอาใจเด็กๆเนาะนะคะเรามาทำไอติมทานเองที่นี่เลยดีไหมคะดีไหมคะไอติมหลอดไหนใครบอกไอติมหลอด
อยากกินไอติมค่ะ
อะไรคะ เกลือ เกลือใส่ลงไปค่ะ น้ำเปล่าค่ะ เพื่อการปั่นที่สะดวกมากขึ้นเนาะนะคะ นี่ใส่น้ำปั่นลงไปเนาะแล้วทำยังไงล่ะคะทำยังไงต่อคะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งที่สุดเลยเนาะนะคะ เก่งที่สุดเลยนะคะเด็กๆจ๋าเดี๋ยวออกมาตั้งแถวกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราไปท้ายฟาร์มกันเนาะนะคะเราอยู่ทางด้านโน้นเนาะนะคะ ไปท้ายฟาร์มเนาะ
ไปกันต่อ ลุย เอลลี่จะไปไหน ไก่ต้มไงไก่ต้ม ไก่แจ้แล้วไง เอเอเอขอรูปหน่อยเอลลี่ขอรูปหน่อย อุปกรณ์ของเราก็มีไข่นะคะที่เราจับมาได้ ก็ น้ำเปล่า
เสร็จแล้วตอกใส่ตอก ปากชามไว้มือหนึ่งข้างถือช้อนส้อมนะครับ ได้เลยนะครับ
ทีเดียวแบบนี้เลยนะคะพี่
ตีตีตีนะครับให้ขึ้นฟองเลย
ไข่เจียวแล้วผัดผักบุ้งเสร็จแล้ว
อ่ะ ลุงรีวิวหน่อยนะ เป็นไงบ้างคะ
อร่อยมาก
อ่ะเอาผัก
5 ดาวเลย
เอลลี่ทอดไข่เจียวกรอบ นี่ของเอลลี่ ไข่เจียวเอลลี่จะกรอบๆหน่อย อร่อยเหมือนของพี่อันดาเลย เรียบร้อย กะเพรากบ จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยถ่ายอะไรธรรมดาเลยลูก
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ชาวนาตัวน้อยของเรานะคะใกล้จะปลูกข้าวครบแล้วเนาะห้าคนแรกจ้าห้าคนแรกค่ะห้าคนแรกเตรียมตัวนะคะ มีสมาชิกตอนนี้นะคะ ที่มาจับกบจับปลานะ ลอยอยู่บนคันนาเนาะนะคะ ไม่ช่วยกันจับกบจับปลาเลยเนาะวันนี้เนาะ โอ้วันนี้กบน่าผาขึ้นนะคะพี่สตาฟขอเช็คความเรียบร้อยด้านบนสักครู่หนึ่งเนาะนะคะพี่ตี้จ๋าถ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ยกมือ ใครไม่ไปต่อแล้วนะคะล้างตัวให้สะอาดใครไม่ไปต่อแล้วนะคะล้างตัวให้สะอาด เดี๋ยวไปนั่งเล่นกองที่อ่างเล็กรอเรานะ
พามาฟาร์มป้าจิ๊บนะคะ ตอนแรกก็กังวลว่าเอลลี่จะไม่ยอมเลอะขี้โคลนจะไม่กล้าจับกบ จับไก่เซอร์ไพรส์มากก็คือชอบทุกอย่าง ชอบขี่ควาย ชอบเล่นโคลนดำนา ก็คือเปิดประสบการณ์ของเอลลี่มากนะคะ
ถ้าคลิปหน้าทุกคนอยากให้ไอลี่ไปเที่ยวไหน ฝากคอมเมนต์ใต้ล่างนี้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Little Ellie Family ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Pikachu. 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 Pikachu.